สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งโซ่นะครับผม คือโซ่มันหลุดบ่อยนะครับผม มันทำให้เวลาขี่ไปโซ่มันหย่อนมันหลุดบ่อย แล้วก็มาตั้งโซ่กัน ก่อนจะตั้งโซ่เราก็ต้องใส่โซ่ก่อนนะครับผม ถ้าโซ่มันหลุดนะครับผม เราก็ใส่โซ่นะครับผม ที่การใส่โซ่เนี่ยเรา ใส่ข้างหลังก่อนนะครับผม โซ่ข้างหลัง แล้วก็เรามาใส่ข้างหน้า แล้วเราก็หมุนไปข้างหน้านะครับผม มันก็จะได้แล้ว เราจะสังเกตนะครับผม โซ่เนี้ยมันจะหย่อนประมาณนี้นะครับผม ใช้ถุงมืออะไรจับนะครับผม โซ่มันเลอะมากเนี่ย มันจะหย่อนมากเกิน นิ้วนะครับผม ราวๆนิ้วครึ่งก็ต้องเปลี่ยนละ ก็ ก่อนเราจะ ตั้งโซ่เราต้องถอดนี่ก่อนนะครับผม ถอด ตัวจับ หลังจักรยานก่อน เราล็อกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ถอดหมุน มันออก อันไหนอยู่ข้างไหนเราก็ตั้งไว้นะครับผม ฝั่งนี้แข็งนะครับผม ยังถอดไม่ออก ฝั่งนี้มันเข้าไปลึก ฝั่งนู้นเข้าไปน้อย ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวจะถอด นี่ออกด้วย ขาตั้งจักรยาน ใช้2อัน ใช้อันเดียวพอ ยังแข็งอยู่นะครับผม ค่อยๆขันออกนะครับผม น่าจะออกละ เบาละ ก็จำข้างเดิมไว้นะครับผม จะได้ใส่ง่ายนะครับผม ออกละ ออกแล้วนะครับผม แล้วเราก็ขันน็อตนะครับผม น็อตนี่ผมไม่รู้เบอร์อะไรนะครับผม ขันสองข้างนะครับผม น่าจะเบอร์ 13หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม น่าจะเบอร์ 15นะครับผม 15นะครับผม ขันออกนะครับผม วิธีขันแล้วก็ขัน ด้านซ้ายออกนะครับผม ถ้ามันแข็งเราใช้มือตอกนะครับผม ค่อยเอามือตอกนี้ เอาด้านแหวนเข้าจะดีกว่านะครับผม เพราะด้านแหวนมันจับทั้งตัวนะครับผม ก็ขันพอหลวมพอนะครับผมแล้วเราก็ขันอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวข้างนี้ผมต้องขันออกหมดเลยเพราะผมจะเอา ไอ้นี่ออก เอาขาถีบออก อันนี้ขันออกหมดเลย จับเวลาดูด้วยนะครับผมเราใช้เวลาทำเท่าไหร่ ที่ตั้งโซ่แล้วก็ไม่ต้องตั้งให้ตึงเกินนะครับผมตั้ง เอาพอได้พอ ถ้าสมมุติมันหย่อนจนตั้งไม่ได้แล้วเราก็ตัดนะครับผม ผมเคยตัดแล้วตัดโอ้นานมากเป็นชั่วโมงตัดไม่ค่อยเป็นนะครับผม มีน้ำมันอะไรมาหยอดนิดก็ดีนะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมันมาหยอด ล้อหลุดมาแล้ว อ๋อลืมไปต้องถอดเบรกด้วยนะครับผม ต้องถอดเบรกด้วย ไม่ต้องถอดก็ได้เอ๊ะถอดนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนมันขยับเยอะด้วย ถอดเบรกมันใช้หกเหลี่ยมผมลืมเอาหกเหลี่ยมมานะครับผม เดี๋ยวดูก่อน เราตั้งได้แล้วนะครับผมเราก็ดึงนะครับผม อันนี้ขันเข้าไปให้สุดก่อน เราก็ดึงถอยหลังมานะครับผมดึงทั้งสองข้างเลย ไม่ต้องถอดเบรกก็ได้นะครับผม แล้วเราก็สังเกตดูว่ามันตึงหรือเปล่า มันหย่อนอยู่นะครับผมต้องเอาขึ้นให้สุด ตึงแล้วนะครับผม เราก็ขันเลยนะครับผมขันล็อกเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆงัดนะครับผม ตึงแล้วก็ มาดึง ถ้าทำสองคนจะดีฝ่านะครับผม ผมทำคนเดียวก็ได้ เป็นช่างจักรยานส่วนมากก็อยู่ร้านคนเดียวนะครับผมต้องหัดทำคนเดียวนะครับผม ขันไม่ต้องตึงมากนะครับผมเอาแค่ตึงก่อนนิดนึง ให้มันตึงๆนิดๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเคาะตั้งศูนย์เอา ก็ได้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมสังเกตโอ้ยังหย่อนอยู่เยอะเลย ต้องดึงมาอีก ไถหน่อยนะครับผมดึงมาอีก ผ่อนหน่อย ดึงมา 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 ดึงมาให้สุด ขัน ล็อกเลย ขันพอตึงนะครับผม ระดับนี้น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวทำยังไงถึงจะล็อกอยู่ ต้องนั่งอย่างนี้นะครับผม ใช้ที่ตั้งนะครับผมแล้วก็นั่งอย่างนี้
ลูกไปเอา
ลุงนายไปเอาอะไรอ่ะต้องทำนี่อยู่อ่ะ ต้องใช้ที่ล็อกนะครับผมก็ ดึง แล้วก็ ขันนะครับผม ฝั่งนี้ก็ขัน น่าจะได้แล้วแหละ ไม่ต้องเอาตึงมากนะครับผมมันตั้งตึงมากไม่ได้ด้วย ได้แล้วนะครับผมแค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ดูปั่นดูนะครับผม ดูสูตรมันดูอะไรว่าตรงหรือเปล่า ล้อไม่เบี้ยวนะครับผมทีนี้ล้อไม่เบี้ยวแล้วเราก็ขันตึงเลยนะครับผม ขันไม่ดังอึกนะครับผม ขันล้อหลุดนะครับผมต้องขันให้แน่นนะครับผม ได้ละ นี่นะครับผมสังเกตนะครับผม ล้อ โซ่มันจะหย่อนประมาณนี้นะครับผมกดลงกดไม่ค่อยลงนะครับผมกดขึ้นได้นิดนึง เพราะว่าเราขันตึงแล้วนะครับผม ลองปั่นดูอีกทีนะ โอ้ฝืดนะครับผม ขันตึงแล้วฝืด ใช้ไม่ได้นะครับผม ขันตึงแล้วล้อฝืด ตึงไว้หน่อย ต้องคลายนะครับผม ปรับแต่งนิดนึง เพราะเนี้ยมันหนักนะครับผม มันฝืดคลายนิดเดียว ใช้วิธีคลายแล้วเคาะเคาะ ได้แล้วมั้งคลายข้างละนิด ลองปั่นดู ได้แล้วนะครับผม นี่เราก็ขันตึงนะครับผม ลองเมื่อกี้เราขันฝั่งนี้ก่อนมันยังฝืดเราขันฝั่งนี้ก่อน ขันตึงเลยนะครับผม ลองปั่นดูนะครับผม ฝืดนิดนึง ยังไม่น่าพอใจนะครับผมคลายหน่อย ตั้งศูนย์ตั้งยากเหมือนกันนะครับผม คลายนิดนึง มันขัดตึงแล้วมันฝืดนะครับผมยังไม่ตึงมันยังไม่ฝืดอ่ะ ต้องดึงมาหลังหน่อย แล้วก็ขันนี้ยังไม่ต้องมาตึงมากนะครับผม แค่นี้ก่อนแล้วลองปั่นนะครับผม แค่นี้ก่อนแล้วลองปั่น แล้วเราค่อยปรับตึงเรื่อยๆนะครับผม ได้นะครับผม แล้วก็ปรับขึ้นอีกหน่อยนึง ค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราต้องปรับแล้วปั่นนะครับผมปรับแล้วปั่นนะครับผม เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับผมแค่นี้นะครับ ต่อนะครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์มา กุญแจผมอยู่ไหน เมื่อกี้เราขันปรับตึงหลายๆครั้งนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ดีโซ่มันก็จะหย่อนประมาณนี้นะ <laughs> หย่อนไปหรือเปล่าเนี่ย
เอาอีกตึงอีกหน่อย
ลองปั่นดูก่อนนะครับผม ไม่น่าหลุดแล้วนะครับผมแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผม เพราะว่ากดลงนิดเดียวนะครับผมขึ้นก็ มันตึงแล้วมันฝืดตรงแรกเมื่อกี้ต้องทำแล้ว เดี๋ยวลองไปปั่นดูก่อนนะครับผมถ้ามัน ฝืดเรา ไม่ปรับแล้วนะครับผม ได้แล้วแหละเดี๋ยวตึงแล้ว ฝืดเราค่อยปรับใหม่นะครับผมเมื่อกี้มัน เนี่ยมันกินเบรกมานิดนึงแล้วนะครับผมแสดงว่าเราปรับไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวมันต้องเอาตัวมาปรับเบรกก่อนมันปรับไม่ได้แล้วนะครับผมติดเบรก แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวปรับเบรกก่อนแล้วไปลองปั่นดูก็ศูนย์น่าจะได้นะครับผม ศูนย์ได้แล้วเบรกไม่ติดเบรกนะครับผม ปั่นก็จะลื่นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ น็อตใส่อะไรนะครับผม ปรับมาได้นิดเดียวนะครับผมไม่เยอะนะครับผมเข้ามาได้เรา ครึ่งเซนแค่นั้นเองเพราะเรายังไม่ได้ถอดเบรกเดี๋ยวลองไปปั่นดูก่อนลองปรับเบรกดูก่อนถ้าไม่ได้ปรับอีกทีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ